In audio. In audio. In audio.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับขวัญใจประชาชนที่เกี่ยวกับเรื่องวงการมอเตอร์สปอร์ตหรือวงการมอเตอร์ไซค์แน่นอนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่น แล้วก็วันนี้เขามาแวะเยี่ยมเยียนที่บริษัทของผมนะครับน้าดินเสียไม่ได้ สวัสดีครับดินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ชื่อจริงชื่อ
ชื่อสุรชัยวิบูลย์ชัย
ดินเป็นอิสลามหรือเปล่า
อิสลามครับพี่
ใช่ไหมพี่เคยเห็นดินละหมาดด้วยเขาคิ้วเข้มมากเลยครับว่าคือจริงๆเมื่อก่อน
ใช่ <laughs> จุดขายจุดขาย
เมื่อก่อนหนุ่มๆรอวันนี้ป่ะ
โอ้ยนี่ก็ยังหนุ่มอยู่
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วดินตอนนี้
สามห้าครับ
สามห้าคือต้องบอกก่อนว่าเห็นดินตั้งแต่ก็เรียกว่าเป็นสิบปีนะเด็กๆอ่ะเออตั้งแต่น้องเขาเด็กๆเริ่มต้นยังไง
ครับ สิบกว่าปีอะพี่ เริ่มต้นก็คือเหมือนอยู่กับแว้นมาเลยอ่ะพวกพี่พวกในกลุ่มในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สมัยก่อนก็
เอาเอาเอาอยู่
มอเตอร์ไซค์จะไปสะพานพุทธแต่รถยนต์ไปวิภาวดี
ใช่ใช่ครับ
หรือไปเอาตอนนี้คนละพื้นที่กัน
ใช่ใช่หมายโพสามต้นอะไรเงี้ยทันทันแต่ว่าหมายหมายถึงว่าผมยังไม่มีรถนะก็คือเป็นเด็กเกาะรถเขาไปปั่นจักรยานไปดูมั่งคือเห็นแล้วก็ชอบอ่ะก็เหมือนมันมันฝังแต่เด็กอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ก็ก็ปกติก็ แล้ว แล้วอยู่ดีๆโผล่พรวดขึ้นมาเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าเคยเห็นหน้าดินครั้งแรกก็คือในการที่รับถ้วยประทานจากองค์โสม
ใช่ครับ
แล้วดินไปเป็นเจ้าของรถ
ใช่ครับ
ให้แบงค์บุญหอช่าง
ปูดุยชาวสงเคราะห์ครับ
ช่างปุ๊ ใช่ใช่ซึ่งตอนนั้นน่ะคืออยู่ดีก็เฮ้ยเด็กคนนี้คือใคร
ครับ
เพราะตอนนั้นก็ยังอายุยี่สิบกว่าเอง
ใช่ใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีถึงเริ่มมาทำรถแข่ง
ก็คืออย่างที่บอกเป็นความชอบ
ชอบ
แล้วก็เหวมาถนนเริ่มทำงานมีตรงมีตังเก็บเล็กเก็บน้อยอย่างเงี้ยพี่ผมใช้คำนี้นะรถแข่งต่อให้มีเงินรวยหรืออะไรนะไม่มีพรสวรรค์หรือไม่มีบุญที่เกี่ยวรถแข่งยังไงก็ไม่แรง
เหมือนกับต้องใช้พรสวรรค์
ใช่ผมคิดอย่างนี้นะแล้วทุกคนในทีมงานผมอะจะรู้สมมุติทำรถมาเนี่ยทำรถไอ้นี่ไม่แรงแต่รถไอ้ดินแม่งแรงตลอด
อืม เป็นไปได้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นการจูนมือกับหมด
ใช่ครับ
แล้วรถนี่มันทีมันซื้อมามันก็ไม่เท่ากันตัวขี่ก็สำคัญ
ใช่ ใช่
รถก็สำคัญ
มีดวงอ่ะพี่ผมแข่งรถยางแตกในที่หนึ่งเลย
อันนั้นดวง
ใช่ก็คือเหมือนเรามีดวงด้วยถูกกับทีมช่างด้วยบางครั้งไม่ทำรถครั้งแรกเงี้ยแรงกว่ารถที่ร้านก็ยังเคยเจอ
ถามก่อนว่าเริ่มมาเริ่มแข่งในสนามได้ยังไง
เข้ามาเข้ามาสนามอะพี่ก็เทถนนแล้วรู้สึกไม่ดีละมันมันเรารู้อยู่แล้วว่ามันมันไม่ดีแล้วทำให้หลุดโดนจับรถล้มพ่อแม่เดือดร้อนติดคุกอีก
นะฮะ เริ่ม อืม คือนี้คือผ่านครบองค์ประชุม
ครบแล้วก็เลยคิดได้
อืม คิดได้ตอนครบแล้ว
คิดได้ตอนครบแล้ว
ก่อนไปต่อฝากเด็กๆหน่อย
ก็ฝากไว้เลยนะครับว่ามันมันไม่ดีคือพ่อแม่เสียใจเสียเงิน
ไม่โดนไม่รู้ป่ะ
ใช่ไม่โดนไม่รู้ต้องใช้คำนี้ครับ
ไม่อยากบอกนะครับเมื่อก่อน
ใช่ใช่ใช่
คนนี้เขาอยู่ในอยู่ในข่าว
เอาเอาจริงๆก็เอาจริงๆก็ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยมีใครรู้ด้วยแล้วผม
อยู่ในข่าวภาคค่ำส่วนใหญ่
ใช่ผมผมไม่ค่อยมาสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยทำให้เรารู้ว่ามันอยากแข่งในสนามดีกว่าอะไรเงี้ยมันมีถ้วยมีเงินรางวัลการันตี
ถึงสนาม อืม อืม
ใช่แล้วไอ้ทุกวันเนี้ยที่มันทำให้ผมมีกินมีใช้ได้ก็ ก็เพราะเนี่ยแหละครับ
การแข่งขัน
การแข่งขันในสนาม จนผมมาจัดรถเลย
พี่ถามนิดหนึ่งตอนนั้นก่อนได้ถ้วยประธานเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นคือเล่นเต็มที่แล้ว
ก็เล่นมาตั้งแต่นครชัยศรี
อ่า
ยุคมีโออยู่กับช่างบาสมา
อ่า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 บาสเพชรเกษม
อ่ะนะผมก็เริ่มเข้าสนามละ
โอ้นี่อยู่กับคนแก่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ครับแล้วก็น่ะได้แชมป์มาตลอดเลยไปแข่งต่างประเทศก็ได้ แข่งรถมาจนเหมือนว่าเฮ้ยเขาไอ้นี่แม่งเป็นใครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จนผมมีมีสปอนเซอร์เลยไปไหนมีคน support ยางล้อนู่นนี่นั่นอยากทำอะไรเขาวงเขาเหวี่ยงทรงเสื้อกลายเป็นเขา support ผม
เริ่ม เริ่มเป็นเทพแล้วเพราะมีคนมีคนมากราบไหว้ตอนนี้คือ
ใช่ ใช่แล้วพอเรามี
สปอนเซอร์เข้าเพียบ
ใช่เรามีดีกรีแชมป์ละ
คือจะบอกว่าคืออย่างดินเนี่ยเขาแข่งจากเริ่มต้นจากนักแข่ง
ใช่ครับ
จะนั่นจากเกเรก่อน
ใช่ครับ
พอเข้าสนามเนี่ยเขาก็เริ่มแล้วก็ไม่ออกไปถนนอีกเลย
ใช่ไม่เลยครับ
ก็คือพูดง่ายคือกลัวเจ็บ
เข็ดเข็ดเลยพี่เข็ด
กลัวเจ็บปะ
กลัวเจ็บเลย
นี่คือขนาดผมอยู่ในสนามเนี่ยก็
ครับ
เวลาแข่งทีมกับใครก็แล้วแต่รุ่นใหญ่ยังกลัวเจ็บเลยแบบบางคนยังแซวทำไมพี่บี
ใช่ครับ
option เยอะบอกเวลาล้มแล้วมันเจ็บ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะโอเคแล้วหลังจากนั้นเริ่มมาเป็นผู้จัด
แล้วเป็นผู้จัด
อืมยังไง
มีลูกพี่
ครับ
ชักชวน
อ๋อใครวะ
เนี่ยแหละครับนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยที่ ให้โอกาสผม
อืมนี่ออกทีวีนะเนี่ยนี่ออกทีวีนะ
แล้วก็ ใช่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 ครับไม่ได้ยอครับอันนี้เรื่องจริงใครๆก็รู้อยู่ตั้งแต่เป็นเทพนครตั้งแต่ผมใช่ใช่
อืม อืม อืมสมัยนู้น น่าจะสักเกือบสิบปีมั้ง
สิบกว่าพี่ผมผมผมจัด จัด เอ็น จี โอ ก็สิบสามแล้วอะสิบสามปีผมไป
อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงเรียก
ครับ
เด็กคนนี้มันบ้าดิ คือคือคนมาจัดการแข่งขันเนี่ยมันต้องไม่ใช่มองเรื่องกำไรขาดทุนมันต้องมองเรื่อง feel ของความที่เขาเรียก มี passion มีพลังที่แบบอยากกระโดดลงไปแบบทุกสัปดาห์เนี่ยเวลาดิ้นเขาไปแข่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจัดเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาเต็มที่ก็เลยคิดว่าเด็กคนนี้
ใช่ครับ ใช่ แล้วไม่เหมือนใครด้วย
น่ามีโอกาสเพราะเวลาเขามาคุยเนี่ยตาเขาจะเป็นประกายผิดถูกคนน้อยคนเยอะเนี่ยเขาเขาเคยมาจัดสงกรานต์เนี่ยฉีดน้ำกันเองเนี่ยเขาก็สู้คือเขาบอกพี่บีมันน้อยไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวฉีดกันใหม่
ฮะ ครับ
ก็คือกลายเป็นว่าเขามี passion มีพลังก็เลย ชวนเข้ามาแต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าคนที่จะมาเป็นผู้จัดเนี่ย ผมแนะนำนะถ้าคุณอยากจะจัดแข่งขันรถนะมันไม่ได้หมูคุณสอบถามคนนี้ได้
ใช่ครับ
ตอนนี้เออลืมถามไปอันนี้ที่บ้านทำอะไรตอนนี้
เปิดร้านอาหาร
อ่า
ขายสุนัขของแฟนด้วยแล้วก็อาบน้ำตะขนด้วย
เดี๋ยวนะเปิดร้านอาหารสุนัขหรือว่าเปิด
ร้านขายอาหารร้านขายอาหารร้านขายอาหาร
โอเค
ร้านขายอาหาร
คือพูดง่ายคือเปิดร้านอาหารหมา
ใช่แล้วขายอาหารสัตว์ทุกชนิดอ่ะ
นี่คือพี่ยังมึนตึ๊บเปิดร้านอาหารสุนัข
<laughs>
ก็คือ พี่เห็นกลางวันที่ไม่ไปสนามก็ช่วยแฟนขาย
ใช่ครับ
ก็คือขายปกติเป็นร้านธรรมดาขาย
ใช่ใช่แล้วก็แฟนเขาจะไปเรียนเองด้วย
อืม
ตัดขนอะไรเงี้ยเขาเรียนเขาเอง
แต่คนนี้เจริญเพราะเขากลัวเมียนะ แล้วตอนนี้อ่ะโอเค
ปัจจุบันก็ทำรถด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับจัดแข่งรถก็ เอ็นจีโอเอ็น
ชื่อรายการอะไร
จี โอ ก็ผมจัดด้วยแล้วก็
อ่า
เอส เอ็ม ดี ก็คือรายการผมเองจัดด้วย
เอส เอ็ม ดี เอส เอ็ม ดี คือนาดินเสียไม่ได้
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน partner ของ เอ็น จี โอ
ใช่ครับ
เอ็น จี โอ เมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ดูมั่วๆซั่วๆไปเมื่อสมัยก่อนนะตอนเริ่มเนี่ยตอนนี้คือโหมีระเบียบมีการจัดแข่งขันแบบถูกทุกอย่างไปยันบุรีรัมย์อันนี้จริงไหมเพราะว่าพี่เห็น
ครับครับ ใช่ ใช่ครับอ่า
เอ็น จี โอ เนี่ยจะมีอะไรมีเจ้าจ้ำใช่ไหม
ใช่
แล้วมีใครอีก
มีจ้ำมีต้น
มีต้น
อ่าครับมีพี่บอยมีผมอ่าครับผม
อืมอ่า ก็คือพูดง่ายคือแรกๆของ เอ็น จี โอ ก็โอ้โหคนแบบคือก็ต้องบอกก่อนว่าเหมือนกับเออใช้คำว่าดิบๆก็ดูดีนะแต่ใช้
เยอะ ใช่ใช่ก็คือเหมือนเราเราเราก็มาจากหลังถนนน่ะ
เออ
ตอนเหมือนเราคอนเซปต์งานต้องใช้คำนี้นะพี่
อืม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 
ดิบๆแบบเถื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้คือมันแบบโอ้โหแบบคือ
ชัดเจนทุกอย่างระเบียบ
กฎกติกาถ้วยเทยคือเขาเขาไปไกล
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะแล้ว เอส เอ็ม ดี เนี่ยพี่ถามนิดนึงตอนนี้ เอส เอ็ม ดี เนี่ยพี่เห็นแต่โอ้โหอยู่หัวเมือง
ครับ
เดินทางแบบ คือเธอจะไม่เข้ากรุงเทพแล้วจะไม่ในชีวิตนี้
ใช่ใช่ก็คือเขาเรียกร้องกันมา
ต่างจังหวัดนี่คือ
ใช่เอฟซีอะไรนะก็คือปีแล้วเนี่ยผมทั้งปีเนี่ย
เอฟซี
สนามแตกทุกที่
ไปไหนบ้างไปจังหวัดอะไรบ้างไปไหนจังหวัดอะไรบ้าง
ไปโคราชฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ระยองเพ
แล้วใต้
ใต้ก็ไปอ่ะใช่สุราษฎร์ใช่ไปสุราษฎร์มา
อ่าจำได้นะเนี่ยเธอนี่
ใช่ใช่เอฟซี
เอฟ ซีนะ
ติดตาม
<laughs> ไปใต้
ขนาดขนาดฝนตกผมยังคนคนเยอะเลยอ่ะจะแว้นอย่างเดียวเลยแล้วจะแข่งเปียกก็แข่ง
เออ คือเปียกก็ไม่สน เออแต่ในสนามนี่มันดีอย่างนะครับเพื่อนๆคือมันไม่มีคนข้างๆไม่มีหมาตัดหน้าไม่มีรถปาดไม่มีอะไรคือโอกาสที่จะบาดเจ็บถึงชีวิตเนี่ย
ใช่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 ครับ
เราคงบอกไม่บอกว่าไม่มี
คนคนคนละเรื่องกับหลังถนนครับอันนี้มี
เออ
support ทุกอย่างมีรถมีอะไรอ่ะนะ
ส่วนมากหลังถนนที่ตายก็คือรถทับ
โอ้เรียบร้อยใช่
คือรถสวนรถ
รถสวน
มันรถบรรทุกมองไม่เห็น
รถตามมาใช่
ซึ่งขนาดเราขับกันแบบไม่ใช่ซิ่งอ่ะคือบางทีอย่างพี่ขับเมื่อก่อนพี่ขับซุปไบเร็วบางทีรถรถบรรทุกนี่เกือบล่อหลายทีแล้วจอดข้างถนนเนี่ยบางทีมันไม่เห็นจริงๆนะ
ใช่ ครับใช่ครับ
พอด้วยด้วยความเร็วของพวกเราด้วยอะไรของพวกเราอ่ะแล้วปีนี้
ใช่
เอส เอ็ม ดี มีอะไร มาอวดมั่งปีนี้
ปีนี้ก็แผนงาน
เตรียมไว้หมดแล้วใช่ไหม
อ่า อ่าแจกมอไซค์
ว้าว โอ้โห
ไม่มีใครทำอย่างผมแน่นอน
อืม
อย่างเสื้อเนี่ยผมก็แจกคนแรกมีมีสัก
แจกมอเตอร์ไซค์นี่อะไรจากฉลากหรือว่า
ลุ้นหางบัตร
หรือว่า รุ่นห่างป่ะ
มาเราก็ต้องหาจุดเปลี่ยนจุดขายของงานเราไปเรื่อยใช่ไหมพี่
คืนกำไร
ใช่ใช่
แล้วงานของ เอส เอ็ม ดี แตกต่างกับงานอื่นยังไงอ่ะพี่ให้โฆษณาเออ
แตกต่างจากงานอื่นยังไงก็คือ ผมเนี่ยอย่าง เอ็น จี โอ รายการใหญ่
อืม
เขาจะเป็นคลาส A คลาส B แข่ง
อืมอืมอืม
ซึ่งจะเป็นแบบว่าทีมช่างที่แบบว่า ที่สุดของประเทศแล้วทีมหัวของประเทศไทย
ทีมหัวอ่ะทีมหัว คือ พูดถึง เอ็น จี โอ เราก็จะครบทุกองค์ประชุมไม่ว่าจะเป็นใครก็คือ
ใช่ก็คือ มี
อยู่ในนั้นหมดแหละ
ใช่แต่อย่างผมคือผมจะเป็นแนวแบบว่า
อืม
ให้เด็กหลังถนนเนี่ย
อืม
ได้มีโอกาสได้เข้ามาในสนามได้ได้ได้รู้
ปั้นปั้นปั้นขึ้นป่ะ
ใช่มันขึ้นมันขึ้นแล้วได้รู้ด้วยได้รู้ว่าเฮ้ยเข้ามาเนี่ยได้อะไรกลับไป ถูกไหมพี่
เพราะจริงๆพี่เห็นเนี่ยอันนี้คือเด็กรุ่นพี่นะ
ครับ
อย่างไอ้บาสอย่างเงี้ยโทษทีช่างบาส <laughs> ช่างบาสเพชรเกษมคือคือเด็ก
ไปวงการ
เด็กแต่ละคนก็ค่อยๆค่อยๆเติบโตในสิ่งที่เขาถนัดและเขาชอบแต่เวลาอยู่ในสนามมันจะมีเขาเรียกช่องทางในการไปมากกว่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มันมันจะจะนันพระรามห้า
อ่า
นันนี่พี่เห็นนะ
ตอนแรกผมว่าจะไปพูดเดี๋ยวว่าจะพี่หนันเปล่า
พี่ พี่เป็นคนสปอนเซอร์นันคนแรกสปอนเซอร์เพราะอะไร มันมาทุกสนามเลยสงสารมันก็คือช่วยเรื่องเรื่องเอ่อค่าน้ำมันรถค่าอะไรเงี้ยนันพระรามห้านี่เป็นทีม
อ่ะ
race นะ
ครับ
คือคนแรกเลยที่ที่มอเตอร์ไซค์ที่พี่ช่วยเพราะพี่มองว่าหนึ่งคือต้องบอกก่อนว่าเขามีความสามารถแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือมือไม้เขาอ่อนด้วยคือเขาไม่ใช่คือนักแข่งบางคนเนี่ยไม่โตเพราะว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นเทพอย่างทีเดินแม่ง
ใช่ <laughs>
พี่ยังเคยโดนนักแข่งบอกชี้ให้จัดที่จอดรถเลยพี่นึกในใจครับพี่
ครับ
วันนั้นรายการอะไรรถยนต์มาถึง ขยับรั้วหน่อยชี้เปิดประตูหน้าต่างครับครับรีบขยับให้เลย
<laughs>
คือนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมคืออยู่ที่ไหนถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างดิ้นนี่คืออยู่ในสนามนี่ทักทายได้ตลอด
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เดินเข้าไปคือแตะไหล่จูบปากทำอะไรได้หมดอิสลามได้นะ <laughs> นะครับก็เป็นอีกหนึ่งน้องชายที่เขาเรียกว่าตอนนี้ก็กำลังสะสมบารมีซึ่งแน่นอนถ้าเขายังอยู่แบบนี้ทำแบบนี้ผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยคือวงการนี้ก็จะมีผู้จัดมอเตอร์สปอร์ตดีๆและแน่นอนการขยับชั้นของเขาเนี่ยหรือชั้นของเขาเนี่ยมันทำให้เด็กๆที่เติบโตขึ้นมามันมีโอกาส
<laughs> ครับ
ที่เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าการที่คุณจะขึ้นไปอยู่ลีกใหญ่ๆอย่าง เอ็น จี โอ หรือคุณจะไปวิ่งอย่างอย่างเวลาพี่จัดงานจริงงาน King Automatic หรืองานที่แบบใหญ่ๆจริงๆอ่ะ ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์คุณคุณเข้าไปคุณเสียตังค์อย่างเดียว
ใช่ครับ
ไม่ไม่มีประโยชน์เลยคือพูดง่ายคือ
ใช่ครับ
ตายตั้งแต่รอบแรกแล้วเพราะฉะนั้นคืออันนี้เป็นลีกสำหรับการเติบโตขึ้นมาจริงๆแล้วก็หลังจากนี้ก็คือไปแข่งงานรายการใหญ่ๆไปแข่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ็น จี โอ ซึ่ง
ถูกถูก
ซึ่งต้องก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้เชียร์นะไม่ได้ชมนะแต่รายการเล็กๆของคุณนี่มันก็ไม่ได้เล็กธรรมดานะ
ครับ
คือถ้าก็ต้อง เดี๋ยวพี่ถามช่างภาพพี่นี่รถกี่คันเวลาสมัครเมื่อก่อนของนัดดินเนี่ยครับ
เป็นร้อย
เป็นร้อยใช่ไหม
ถ้าแข่งไม่จบอ่ะต้องแข่งอีกวันอ่ะจำได้พี่
คือ คือจะบอกว่าคือไอรายการเด็กๆเนี่ยบางทีประชุมนักแข่งทิ้งพี่บอกดินเอาประชุมข้างล่างเลยไหมคือเต็มห้อง
<laughs> ครับ
control คือแบบ
ใช่
เพราะอะไร
เคยรถ
ทุกคนทุกคนค่าสมัครถูก
ใช่ครับ
การแข่งขันมัน
ใช่
กรรมการคือก็ต้องบอกก่อนว่า
ชัดเจนอยู่แล้ว
เราช่วยกันทุกคนช่วยกันชัดเจนพี่ก็จะมายืนว่าโอเคเป็นนายสนามให้เวลามีอะไรก็
ใช่ใช่ ครับใช่
รับจบเพราะนี่คือน้องชายเลยนะครับความรู้สึกคือก็ทุกครั้งที่เวลามีอะไรก็
ครับ ครับ
พี่บีรับจบให้นั่นเขาว่าทุกคนก็จะรู้ว่ากติกาดินเนี่ยชัดเจนแล้วเวลาผมไปช่วยเขาน้องเขาตัดสินอะไรเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเพราะว่าดินเขาจะเป็นคนที่บอกว่าเอาตามที่แบบ
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่
ไม่มีพวก
เพราะบางบางครั้งเนี่ยผมพูดแบบนี้นะครับ บางครั้งผมตัวผมเองเล่นรถอยู่ด้วย
อืม
ผมก็จะแบบว่าบางครั้งผมพูดไปเขาจะหาว่าผมเข้าทางนี้
อ่าใช่
ผมเลยบางครั้งเลยต้องพี่บีช่วยผมหน่อยครับ
พี่บีจบแล้วก็รับจบตลอดพอ
อันนั้นคือจะจบสุดบางครั้งบอกผมเอ้ย เอ็งเอ็นไปทางนี้เพราะเราเล่นรถอยู่อ่ะบางครั้งเราเล่น
อืม อ่ะเราจะเออเขาเรียก
ทีมนี้ทีมนู้น
มันมีมันมีความรู้สึกนิดๆของเพื่อน
ใช่บางบางคนไม่รู้ว่าโห ผู้จัดบางมีผมเคยได้ยินอยู่แบบว่า ไม่ออกเสียงไม่นู่นไม่เอียงนู่นเอียงนี่ออก
นาดินเอียง อ่า
ช่วงหลังผมไม่เอาเลย
เพราะว่าเมื่อก่อนมาเนี่ยเวลามีปุ๊บบอกเลยว่ารับจบให้เพราะง่ายเพราะเขาจะบอกเขาจะไม่มีคำพูดว่าพี่บีคนไม่มีเขาไม่มีเขาจะบอกว่าเฮ้ยพี่
ใช่ ใช่
ช่วยดูให้ผมนิดนึงอันนี้แบบนี้แบบนี้แค่นั้นกรรมการก็จะมาคุย
ใช่ ทุกทุกวันเนี้ยผมก็ยังยืนคำนั้น มีปัญหากันเนี่ยผมผมพูดได้นะแต่ว่าถ้าถึงแบบมันแรงจริงๆหรือพีคจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าไปหาพี่ปาล์ม
ผู้ใหญ่ อืม
พี่ปาล์มคือกรรมการ
อาจจะปามนะ
ผมผมผู้จัดจริง ผมแต่ถ้าเรื่องเรื่องเนี่ยเขาทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
กติกาอ่าอ่า
ถามว่าทุกคนมาเนี่ยรู้อยู่แล้วกติกาเป็นไงแต่ทีมช่างแสบแสบก็มีเยอะใช่ไหม
คือเราใช้คำว่าอย่างนี้คือ เวลาเราเวลาเราแข่งขันเนี่ยมันจะมีคำอยู่คำหนึ่งเขาเรียก
ใช่
tricky ก็คือลูกเล่น
ใช่ใช่
ซึ่งลูกเล่นเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันยังไม่ข้ามเส้นแต่ถ้ามันข้ามเส้นเข้าไปเราเรียกว่าขี้โกง
ใช่ ถ้าเรามีจุดเขาก็เสียบ
เพราะฉะนั้นคือเราก็เลยนักแข่งเวลาสุดท้ายเนี่ยบางคนบอกพี่มันแข่งกันด้วยเวลาไม่ใช่คือสุดท้ายเนี่ย
ใช่ครับ
มันมีแม้กระทั่งยกล้อนู่นนี่คือมีทุกอย่างคือ
ใช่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 ครับ
เล่นทุกอย่างถ้าเผลอนี่
ใช่ใช่
ทำไมมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เป็นทุกคนแหละ
เวลาเวลาแข่งบางทีตรวจสภาพช้าเพราะ
ใช่
ต้องนั่งถอด
ใช่
ต้องนั่งรื้อต้องนั่งวัดเพราะอะไร
ใช่
ก็พูดง่ายๆก็คือพอมันเลยจาก tricky มันกลายเป็นขี้โกงแต่ความขี้โกงของเขาถ้ากรรมการจับไม่ได้กรรมการเสือกกลายเป็นผู้ช่วยโกง
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับก็ฝากไว้นะดินมีอะไรฝากน้องๆไหมที่อยากจะเข้ามา
ใช่ ก็
เอสเอ็มดี
ฝาก
กับ เอ็น จี โอ
ก็ฝากไว้อย่างแรกเลยว่าอย่าไปซิ่งหลังถนนก่อนดีกว่า
ครับครับ
ไอจุดจุดแรกเลยพีคสุดแล้วว่า โตๆแล้วเราคิดกันได้ละในสนามแข่งเท่านั้นแต่ถามว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว
น้อยละน้อยละ
มันตายกล้องตายอะไรไปกันหมดไม่ไม่มีแน่นอนผมถามว่ามีมีผมก็พูดนะว่ามี
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
แต่เขาจะไปอะไรยังไงก็เรื่องของเขาแต่ว่าถ้าได้ดูคลิปเนี้ย ผมก็ว่าผมก็เล่นรถมาสุดอะทุกรุ่นอะก็คือ
อืม
แนะนำว่าในสนามเนี่ยครับ
ดีสุดปลอดภัยสุดก็ติดตามติดตามที่ไหนติดตามยังไง
ใช่แล้วก็ฝากรายการผมด้วยใช่ ติดตามตอนนี้เล่นเฟซนาดินอะไรแต่งอยู่นะครับ แล้วก็เพจเอส
นะครับ
เอ็ม ดี แค่นั้นนะครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ท่านผู้ชมที่ติดตามชมกันนะครับก็ขอบคุณน้าดินมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่ครับครับ
นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบวงการมอเตอร์สปอร์ตประเภทมอเตอร์ไซค์
ครับ
น้าดินก็ยืนหนึ่งนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นผู้จัดด้วยเป็นนักแข่งด้วยแล้วก็คือทำทุกอย่าง
ครับ
นะครับแล้วเขาก็บางทีถ้าเห็นหุ่นอย่างเงี้ยวิ่งตามถนนก็คือ นะใช่ถูกโอ้นะครับส่วนมากก็จะไปกับรถสองจังหวะนะครับก็เห็นน้าดินก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับเด็กๆที่ต้องการแข่งรถก็ติดตามเพจ
ครับ
เอส เอ็ม ดีอะไรแต่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ